กระสุนก็ไม่ได้เหลือเยอะเพราะอยู่ในภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำมาข้างนานแล้ว
ในไตรมาสแรกเนี่ยเราอาจจะเห็นการขยายตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยติดลบ
ถ้ารัฐบาลอัดฉีดเม็ดเงินเต็มที่ในไตรมาสที่ 2 ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ถดถอย
ผ่านมาเดือนกว่าแล้วเนี่ย ตอนแรกเรามองว่าผลกระทบโควิดมาจากจีนเป็นหลักนะครับแต่ตอนนี้ก็ เผยแพร่ไปสู่ประเทศอื่นในเอเชียนะครับรวมถึงยุโรปนะครับแล้ว ก็มีความเสี่ยงว่าเศรษฐกิจ ในภูมิภาคอาจจะชะลอคือ คู่ค้าเราอาจจะชะลอส่งผลให้การ ส่งออกเราชะลอนะครับทีนี้แง่ของนโยบายที่จะใช้เพื่อ ประคับประคองเศรษฐกิจเนี่ย ทาง World Bank ก็เราก็ได้วิเคราะห์ว่าไทยเนี่ยมีจุดเด่นเทียบกับมาเลเซียหรืออาเซียนว่าเรามีพื้นที่ที่จะใช้นโยบายการคลังการเงินค่อนข้างเยอะเพราะว่าหนี้สาธารณะเราก็ไม่ได้สูง ดุลบัญชีเดินสะพัดก็ไม่ได้ขาดมากนะครับ เงินเฟ้อก็ต่ำแล้วก็ เงินสำรองระหว่างประเทศที่อยู่แบงก์ชาติก็อยู่ในระดับที่สูงมากนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดก็เป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความสามารถที่จะใช้ นโยบายการคลังค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะหลังจากที่งบประมาณก็ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเป็น timing ที่ดีมาก ที่จะเริ่มใช้นโยบายการคลังเพื่อจะประคับประคองเศรษฐกิจตอนนี้พื้นที่นโยบายการเงินก็เหลือน้อยลงนะครับแต่ว่าพื้นที่คลังเนี่ยยังมีอยู่มากเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าน่าจะใช้นโยบายการคลัง มากกว่าณตอนนี้คือในแง่ของวินัยทางการคลังเนี่ยไทยเนี่ยถือว่า ดีมากนะครับถ้าเกิดเทียบกับอาเซียนเรามาที่หนึ่งตอนนี้ เพราะฉะนั้นในแง่ของถ้าเกิดชั่งระหว่างวินัยการคลังความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจผมว่าเราควรจะดูเรื่องความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับแทนที่จะเป็นห่วงเรื่องวินัยทางการคลังเพราะผมมองว่าน่าจะณตอนนี้น่าจะโอเคคือน่าจะดูเรื่องการใช้งบประมาณเพื่อช่วยกลุ่มที่เรา target แล้วก็ติดตามประเมินผล ของนโยบายการคลังในแต่ละกลุ่มที่ target ไปแล้วครับ
นโยบายการเงินของการคลังของเราเนี่ยเรายังมีพื้นที่ที่เราจะใช้ได้ดอกเบี้ยนโยบายของเราเนี่ยใช่ไหมคะตอนนี้อยู่ที่ 1% นะคะในภาวะที่เศรษฐกิจชะลอเงินเฟ้อก็ต่ำแบบนี้นะคะทางคณะกรรมการการเงินเองเนี่ยก็ยังมีนะคะประสิทธิภาพที่จะลด ดอกเบี้ยนโยบายลงได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะลดให้เหลือศูนย์เลยก็แปลว่าเรายังมีอีก 1% นะคะของดอกเบี้ยให้ลดลงได้นะคะแต่ในภาวะแบบนี้ซึ่งเป็นภาวะวิกฤตที่ ผู้คนไม่อยากจะจับจ่ายใช้สอยนะคะลดดอกเบี้ยก็อาจจะมีส่วนช่วยได้บ้างนะคะแต่ว่าการที่เรามีมาตรการการคลังที่จะออกไปช่วยกระตุ้นการบริโภคเนี่ย น่าจะมีนะคะผลมากกว่า เพราะฉะนั้นถามว่ารัฐบาลไทยเนี่ยยังมี กำลังที่จะใช้นโยบายการคลังไหมก็ตอบว่ามีนะคะเพราะนโยบายการคลังนี่จริงๆเนี่ยทำได้ใน 2-3 รูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือรัฐบาลใช้จ่ายใช่ไหมคะรูปแบบที่2ก็คือเป็นการลดภาษีหรือว่ายืดเวลานะคะให้ชำระภาษี วิธีที่3ก็คือให้แบงก์รัฐนะคะช่วยกันปล่อยกู้นะคะอาจจะดอกเบี้ยต่ำหรือว่าอาจจะให้กับคนที่ประสบปัญหามีรายได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพื้นฐานทางการคลังของรัฐบาลไทยเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะคะเพราะว่าจะดูได้ว่า หนี้ของภาครัฐเองนะคะก็ค่อนข้างจะน้อยนะคะแล้วก็การขาดดุลของเราแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะนะคะไม่ได้เยอะเลยประมาณ 2-3% ของ GDP เนี่ยถือว่าไม่เยอะเพราะฉะนั้นเรายังมีนะคะช่องว่างนะคะที่เขาเรียกกันว่าช่องว่างที่เราจะนะคะสามารถที่กระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้เงินของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นการลงทุนของภาครัฐหรือว่าเป็นการ นะคะช่วยไม่ว่าจะเป็นประกันราคาสินค้าเกษตรนะคะหรือว่าอุดหนุนราคาหรือว่านะคะให้เงินเพื่อที่ประชาชนจะได้มีกำลังซื้อตัวหนี้สาธารณะของไทยนะคะของรัฐบาลไทยตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 40% กว่าเองเพราะฉะนั้นเรายังมีนะคะช่องว่างที่เราจะสามารถที่จะนะคะใช้จ่ายเงินได้มากขึ้น
ช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลก็จำเป็นที่ต้องเข้ามาแล้วล่ะเพราะว่าเอกชนตอนนี้ ก็หยุดหมดทุกอย่าง นะครับไม่ใช่แค่ภาคธุรกิจนะครับภาคประชาชนเองก็ไม่ ออกไปใช้จ่ายเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็เป็น มันก็ต้องมาแนวนี้ครับก็ต้องให้รัฐบาลเป็นคนกระตุ้นขึ้นมาให้ได้เม็ดเงินเนี่ยเขาจะเข้ามาในระบบเร็วแค่ไหนนะครับ ผมคิดว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยรัฐบาลก็น่าจะกำหนดไปเลยว่าต้องใช้จ่ายเงินภายในเมื่อไหร่ และให้เป็นภายใน ส่วนภายในไตรมาสที่2เนี่ยภายในก่อนสิ้นเดือนมิถุนา ต้องใช้จ่ายออกมานะครับเพราะว่าถ้าบอกให้ใช้ได้ถึงสิ้นปี เหมือนนโยบายหลายๆอย่างที่เคยทำนะครับท่องเที่ยวได้ถึงสิ้นปีอะไรเงี้ย คนก็อาจจะยังไม่ใช้ตอนนี้มัน ก็จะไม่ได้เห็นผลทันทีวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่น่าเป็นห่วงฉะนั้นมาตรการทางการเงินถามว่าจำเป็นไหมผมคิดว่าก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ อย่างน้อยก็สามารถลดภาระหนี้สินอะไรลงไปได้แล้วจริงๆผมก็ไม่อยากให้ลดเยอะเกินไปนะฮะอยากจะให้เก็บกระสุนไว้ในมือด้วย นะครับไม่ใช่ลดจนหมดแล้วมันไม่มีกระสุนละ เพราะเราอาจจะไม่สามารถทำดอกเบี้ยติดลบได้เหมือนทางยุโรปนะฮะ อย่างของอเมริกาเองผมเขาก็ระมัดระวังพอสมควรเพียงแต่ว่าเขายังเหลือช่องค่อนข้างเยอะนะครับ ลดลงมา50ครั้งนี้เขายังอยู่ที่ประมาณ 1% ใช่ไหมก็ยังมีช่องลงไปได้อีกนะครับก็ แต่ของเรามันติดละนะฮะติดที่ 1% ละก็ดูที่ว่าเราจะลงขนาดไหนก็อาจจะไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ